ครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นซอฟต์แวร์นะครับสำหรับหุ่นยนต์วาดรูปนะครับตัวนี้ก็เป็น source code นะครับ มีคำสั่ง send string นะครับส่งค่าออกไปที่ ไอ สองสอง นะครับออกไปยัง อาร์ เอฟ นะครับคลื่นวิทยุนะครับแล้วก็ส่งไปยังหุ่นยนต์เพื่อให้มีการวาดรูปเกิดขึ้นนะครับ ในที่นี้นะครับผมก็ใช้ component ที่ผมสอนในคอร์สนะครับมาทำการส่งข้อมูล คลื่นวิทยุนะครับ อันนี้ดูโปรแกรมกันดีกว่านะครับหน้าตาโปรแกรมเป็นยังไงนะครับนี่คือหน้าตาโปรแกรมตอนที่ดีไซน์นะครับ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ run นะครับ นะครับก็ลองมาดูตัวหน้าตาโปรแกรมที่ run เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ นะครับ นี่คือหน้าตาโปรแกรมที่ใช้งานนะครับหุ่นยนต์วาดรูปนะครับเริ่มแรกเลยแล้วก็ไปที่ set connect นะครับ second port ไปที่ คอม สี่ เลือก คอม สี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด Home Connect นะครับเลือกว่าทำการ Connect นะครับก็สามารถที่ติดต่อกับหุ่นยนต์วาดรูปได้แล้วนะครับโดยที่ทางด้านนี้ครับ ทางด้านนี้เป็นเสาวิทยุนะครับเป็นคลื่นตัวส่งวิทยุนั่นเองนะครับจึงใช้ อาร์ เอฟ สี่สิบสาม เมกะเฮิรตซ์นะครับซึ่งตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ผมก็เอามาประยุกต์ใช้งานได้นะครับถึงแม้ตัวส่งจะไม่ดีแต่เราก็มีวิธีการในการเขียนซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็ทำฮาร์ดแวร์ให้มันดีขึ้นมาได้นะครับถึงแม้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะสู้ของลิงก์ไม่ได้นะครับหรือแม้กระทั่งสู้ไอตัวหนึ่งกิกะเฮิรตซ์ที่ผมขายอยู่ไม่ได้นะครับ การทำงานนะครับทางด้านนี้นะครับดูสังเกต mouse นะครับก็จะมี Pen up นะครับ up pen down pen ก็คือยกปากกาขึ้นปากกาลงนะครับไปด้านซ้ายด้านขวาขึ้นบนลงล่างนะครับแล้วก็ test มุมนะครับเพื่อทดลองนะครับให้มันหมุนไปตามองศาที่ต้องการนะครับคราวนี้เรามาดูนะครับ เรามาลองกดปุ่ม นะครับ down pen ดูนะครับลองกดปุ่ม down pen ดูแล้วมาดูที่รถนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ที่รถนะครับ ก็ทำการเอาปากกาลงนะครับคราวนี้ผมจะ ให้เอาปากกาขึ้นนะครับผมจะกดปุ่มนะครับเอาปากกาขึ้น เห็นไหมครับขึ้นแล้วนะครับ เอาปากกาลงครับ อ่าลงแล้วนะครับโอเค นะนี่คือหุ่นยนต์ของเรานะครับคราวนี้กลับย้อนกลับมาที่ตัวโปรแกรมนี้นะครับเจ้าตัวโปรแกรมนี้นะ ก็เดี๋ยวทดลองนะครับทดลองให้วาดรูปนะครับ อ่าทดลองวาดรูปอ่าทีนี้ผมทดลองวาดรูป นะครับเป็นมุมสี่สิบหกองศานะครับผมก็สั่งให้เจ้าหุ่นยนต์เนี่ยหมุนนะครับกดปุ่มที่นี่นะครับ สังเกตดูด้านนี้นิดนึงนะครับซูมเข้าไปนิดนึง นะครับก็จะได้มุมออกมาคือ สี่สิบหกองศานะครับระยะทางอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้านะครับพิกเซลนะครับก็คือประมาณอยู่ที่ สามถึงสี่ เซนประมาณนั้นนะครับ โอเคครับคราวนี้ผมก็สั่งให้หุ่นยนต์หมุนนะครับไปตามองศาเสร็จแล้วก็เริ่มวาดรูปได้เลยนะครับกดปุ่มครับผม อ่าหุ่นยนต์เคลื่อนแล้วนะครับ มุม สี่สิบหก องศานะครับ หุ่นยนต์เคลื่อนแล้วนะครับ ภาพจะไม่ชัดนะครับ ผมเปลี่ยนโหมดก่อน โอเคครับ ได้แล้วนะครับ สี่สิบหก องศานะครับ คราวนี้จะให้หุ่นยนต์ เดินนะครับ วาดรูปก็มากดตรงเดินวาดรูปนะครับ กดปุ่ม อ่าหุ่นยนต์ก็จะเคลื่อนที่ไปนะครับ สามร้อยสี่สิบหก พิกเซลนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ทางด้านนี้นะครับยังมีปุ่มอื่นๆอีกมากมายนะครับ เช่นเราทดลอง ไม่อยากวาดรูปแล้วแต่อยากให้ไอ้เจ้าหุ่นยนต์เนี่ยนะครับหมุนไปตามมุมที่เราต้องการนะครับ เช่นหมุนไปที่ เก้าสิบ องศานะครับ เราก็ใส่ค่าเข้าไปที่นี่ เก้าสิบ องศานะครับ แล้วก็กดปุ่มนะครับ Test Rotate นะครับ ตัวหุ่นยนต์จะหมุนไป เก้าสิบ องศานะครับ แต่นิดนึง เก้าสิบ องศานี้ต้องเติมศูนย์ด้านหน้านะครับนะเพราะว่าต้องการเลขทั้งหมด สาม หลักนะครับ เช่น สามร้อยหกสิบองศาก็ สามร้อยหกสิบ นะครับ ต้องการที่ สิบแปด องศาก็ ศูนย์ หนึ่ง แปด นะครับ แล้วกดปุ่มนะครับ กดปุ่ม rotate ตัวนี้นะครับ เราจะมาดูหุ่นยนต์มันหมุนกันนะครับ โอเคครับ หมุนแล้วครับ หมุนไปที่ เก้าสิบ องศานะครับ ซึ่งตอนนี้มุมตอนปกติเริ่มแรกอยู่ที่ สี่สิบ กว่าองศานะครับ ตอนนี้ไปที่ เก้าสิบ แล้ว ครับ อ่า โอเคครับ เริ่มแรกอยู่ที่มุม สี่สิบห้า องศานะครับ ตอนนี้หมุนไปมุมที่ เก้าสิบ องศานะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้คุณยนต์วาดรูปนะครับ สามารถกำหนดมุมได้ สามารถให้เดินทางเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ในปุ่มนี้ยังมีนะครับ ในปุ่มโปรแกรมยังมีปุ่มเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานส่งเขานะครับ ก็มีการถ่ายวิดีโอไว้ให้ดูนะครับ เพื่อที่ว่าเออใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ